ชาวศรีราชาเคยลองกินชิฟฟ่อนร้านนี้กันหรือยัง เป็นชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มฟูไส้หวานหอม และที่ร้านเขายังมีคัพเค้กอีกหลากหลายรสชาติ จะซื้อกินเองหรือซื้อฝากก็ต้องถูกใจทุกคนกันแน่นอน เตรียมกด save กันเลยนะ วันนี้ต้องพามาชูที่ร้านนิชาชิฟฟ่อนศรีราชา เป็นอีกหนึ่งร้านขนมที่เราได้ลองแล้วอยากมาแนะนำกัน หลักๆที่เขาขายจะเป็นตัวชิฟฟ่อนที่เขาเป็นสูตรหวานน้อย แต่เป็นความหวานที่ทำให้รสชาติของขนมยังดีอยู่ เราชอบที่เขาเป็นชิฟฟ่อนสมัยใหม่ รูปลักษณ์อาจจะเหมือนเดิมแต่ใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น รสชาติก็มีให้เราเลือกหลากหลายเลย รับรองต้องถูกใจทุกวัยแน่นอน อย่างสองตัวแรกนี้เป็นสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ ตัวแป้งมีความนุ่มฟูเบาเหมือนฟองน้ำมากับซอสที่เป็นรสชาติของผลไม้ สัมผัสแรกที่เราได้กินคือเนื้อเบามาก แถมยังหอมเข้ากับตัวไส้ที่ออกรสเปรี้ยว ต่อไปจะเป็นไส้ครีมนมสดนะเขามีให้เลือกทั้งช็อกโกแลตชาไทยกาแฟวานิลา อันนี้ก็ดีเหมือนกันชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มเข้ากับตัวครีมที่เนื้อละมุนละมุนมาก และยังมีอีกสี่รสชาติที่เราว่าพิเศษเลย เป็นชิฟฟ่อนรสใบเตยมะพร้าวอ่อน มันม่วงที่มีไส้ครีมนมสดและตัวมันม่วงจริงๆ เผือกอันนี้รสชาติก็ดีหอมละมุนเลย แต่ส่วนตัวเราชอบตัวชาเขียวถั่วแดงมากๆ นอกจากแป้งที่นุ่มและได้กลิ่นและรสชาติของชาเขียวแล้ว เขายังมาพร้อมกับตัวครีมนมสดและถั่วแดง เวลากินคือได้สาม texture ในคำเดียว อันนี้คืออร่อยเลยตัวไส้เข้ากับตัวชิฟฟ่อนมากๆ นอกจากชิฟฟ่อนแล้วตัวขนมอื่นๆที่ร้านก็อร่อยไม่แพ้กันเลยนะ อย่างวันที่เราไปก็มี layer cake กับบานอฟฟี่ด้วยทำออกมาหน้าตาน่ากินกันเลยทีเดียว อย่างถ้วยแรกอันนี้เป็นสตรอเบอรี่คัพเค้ก ตัวแป้งก็คือนุ่มเลยครีมก็ละมุนลิ้นไม่เลี่ยน ซอสสตรอเบอรี่ก็ใส่มาให้เยอะตักตรงไหนโดนตรงนั้น และยังมีสตรอเบอรี่สด top อยู่ด้านบนอีก ส่วนตัวนี้เป็นคัพเค้กไส้มัทฉะอันนี้จะคล้ายๆกับตัวสตรอเบอรี่แต่เขามี crumble เพิ่มมาด้วย เวลากินจะได้ texture ความกรุบกรอบเพิ่มขึ้นมา ตัวองุ่นเขาก็ใส่มาให้แบบเต็มถ้วยเลยนะ อร่อยแถมยังสดชื่นสุดๆเลย ส่วนตัวบานอฟฟี่ของร้านนี้ก็ต้องมาลองกันนะ ใส่มาแบบแน่นๆเต็มถ้วยคือไม่ห่วง รสชาติคือหวานมันหอมคาราเมล แต่ขอชมในเหอะตัวครีมของเขาคือดีมากๆ คือมันนวลละมุนกินเยอะก็ไม่เลี่ยน นี่ยังไม่หมดนะที่ร้านเขายังมีเค้ก cookie and cream ด้วย น้องคืออร่อยไม่แพ้เมนูไหนเลย แต่ถ้าอยากสัมผัสความนุ่มฟูหอมแบบขั้นสุดแล้วขอแนะนำเป็นตัวเค้กไข่ไต้หวันอ่ะดูสิเนื้อน้องคือแน่นฟูเราบีบนี่ไม่ยุบเลย กินเข้าไปไม่รู้สึกหนักหรือหนาจนกระด้าง รสชาติก็หวานกำลังดีหอมกลิ่นไข่แบบสุดๆ ใครเป็นสาวกของเค้กไต้หวันต้องมาลองกันนะ แล้วว่าร้านนี้คือเหมาะมากกับคนที่ชอบกินของหวานแต่กังวลเรื่องน้ำตาล ที่นี่เขาคิดมาให้แล้วว่าหวานน้อยยังไงให้อร่อยอยู่ จะซื้อกินเองหรือซื้อไปฝากใครก็ถูกใจผู้รับแน่นอน ไหนเคยแอบมาลองชิมชิฟฟ่อนของร้านนี้แล้วบ้างคอมเมนต์บอกหน่อย ส่วนใครอยากตามมาลองร้านเขาตั้งอยู่ชั้น G เซ็นทรัลศรีราชา อยู่ตรงโซน outdoor เลยนะ วันนี้มาบอกพิกัดกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วมาลองกันเลย